สวัสดีครับ วันนี้พงชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับตัวกล้องของ Panasonic นะ แต่ว่าขอเริ่มที่ตัว เอส ห้า Mark ทู แล้วกันครับ เนื่องจากเป็นกล้องหลักที่พงใช้นะ คือจริงๆ จี เก้า อยากมี แต่ว่าไม่ได้อยากงอกเลนส์ทั้งหมด สอง format ไง อยากเป็นแบบตัว Full Frame L mount เซตเดียวนะครับ ก็ตอนนี้พงมี เอส ห้า Mark ทู ทั้งหมด สาม ตัวนะ แล้วหลังจากใช้มาแล้วเนี่ย ผมก็เจอข้อดีข้อเสียหลายๆอย่างนะ วันนี้พงเลยจับเอาข้อเสียเนี่ยมาคุยกับเพื่อนๆครับว่าโอเค ถ้าเกิดว่าใครหากล้องอยู่แล้วก็แอบดู Panasonic อยู่เนี่ย ห้า ข้อเสียที่ผมคิดว่ามันเป็น ห้า ข้อเสียหลักๆ มันแก้ไขยังไงได้บ้าง มันขัดการใช้งานของเพื่อนๆไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ แล้วก็ก่อนจะไปเข้าหัวข้อกันครับ แน่นอนครับ วิดีโอนี้ shot on ด้วย Panasonic เอส ห้า Mark สอง นะครับ ไฟใช้เป็น Amaran นะครับ เอฟ ยี่สิบเอ็ด ซี นะ กับ เอฟ ยี่สิบสอง เอ็กซ์ นะครับ ระบบอัดเสียงใช้ตัว Rode เอ็น ที จี ห้า นะครับ อัดเข้า Zoom เอฟ สาม ไปครับ ระบบนี่มีสั้นๆ เล็กๆ แค่นี้นะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันครับ เรื่องแรกที่ผมอยากชวนทุกคนคุยนะ ก็คือเรื่องที่ตัว default ของกล้องนะครับ มันจะไม่ได้จำค่าว่าตัววิดีโอกับตัวภาพนิ่งเนี่ย เราปรับตัวโปรไฟล์สีเป็นยังไงครับ พูดง่ายๆ คือเราเซตอันไหนไว้อะแล้วพอเราเปลี่ยนไปอีกโหมดหนึ่งมันจะตามไปด้วยนึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าใครต้องออกหน้างานนะ แล้วใช้สองอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ ใช้ตัววิดีโอที่เป็น Vlog นะครับ แล้วโอเคเราอยากหมุนไปภาพนิ่ง หมุนไปปุ๊บ พอถ่ายมาเราจะได้ภาพนิ่งเป็น Color Profile Vlog ด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นปัญหาของคนที่ต้องใช้งานแบบไฮบริด แต่ว่าอันเนี้ยอพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีทางแก้อยู่นิดนึง แค่เข้าไปตั้งค่าเล็กๆเองครับคือตรงเนี้ยในเมนูกล้องของตัว Lumix เอส ห้า Mark ทู กับ เอส ห้า Mark ทู เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ เวลาเราเข้าไปที่ค่า setting เนี่ย แล้วก็เข้าไปที่โหมด Creative Video เนี่ยนะครับ เราสามารถเข้าไปเลือกได้ว่าค่าไหนอยากให้มันแบบว่าแยกค่าของการใช้งานกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเหมือนกันของภาพนิ่งกับวิดีโอเนี่ย ให้เปลี่ยนตัวรูปเนี่ยนะครับ เป็นรูปกล้องถ่ายรูปนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันทำงานแยกกัน ให้เปลี่ยนเป็นรูปกล้องวิดีโอครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเซตได้ทั้งหมด ห้า ค่านะ แต่ว่าอันที่ผมคิดว่าเราควรจะตั้งมากที่สุดก็คือตัว Profile Style นะ หรือใครจะเรียก Color Profile ก็ได้ อันเนี้ยถ้าเกิดผมตั้งค่าวิดีโอเป็น Vlog นะ แล้วถ้าเกิดผมหมุนเป็นภาพนิ่งเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่หน้าจอของพงเนี่ยตัว Color Profile หรือ Photo Style เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็น LUT หรือเปลี่ยนไปเป็น เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้ตัวภาพนิ่งเนี่ยเป็น เจ็ดศูนย์เก้า หรือ Natural หรืออาอาจจะเป็นแบบว่า Portrait นะเขามีโปรไฟล์สีที่เป็น Portrait ให้ใช้ด้วย ผมว่าทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปถ่ายข้างนอกหรืออยู่ในสตูอย่างเงี้ยอย่างพงถ่าย YouTube เนี่ยถ่ายวิดีโอเสร็จปุ๊บบางทีพงต้องถ่ายภาพหน้าปกใช่ไหมผมก็สามารถบิดไปที่รูปกล้องที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยแล้วก็ยิงได้เลยโดยที่ผมไม่ต้องมานั่งปรับตัว Picture Profile หรือว่าตัว Color Profile แล้วครับ แค่นี้ง่ายมาก ผมคิดว่าอันเนี้ย make sense นะ ซึ่งแบบว่า ใครที่ติดปัญหานี้อยู่ลองปรับตามพงได้เลยนะครับแล้วก็มาในหัวข้อที่สองครับในเรื่องของน้ำหนักกล้อง คือถ้าเกิดว่าเราไปสำรวจคู่แข่งในตลาดนะของแบรนด์อื่นๆนะครับในกล้องที่มีสเปคแบบว่าราคาที่ใกล้เคียงกันนะก็จะเห็นว่า Panasonic เอส ห้า Mark ทู เนี่ยเป็นแบบว่าแชมป์เลย คือน้ำหนักมันเนี่ยหนักประมาณแปดร้อยกรัมนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นมันอาจจะแบบเจ็ดร้อย หกร้อยนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยอาจจะอยู่แค่ห้าร้อยกรัมเองนะคือผมคิดว่า สองถึงสามร้อย กรัมเนี่ยมันก็มีผลมากนะเวลาที่เราต้องถือนานๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น trade-off ที่ผมคิดว่ามันยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะคือ มันสามารถทำให้กล้องตัวนี้ใช้งานได้แบบไม่มีโอกาสที่จะ overheat เลย แล้วก็ใช้งานได้ถึกทนมากในแทบจะทุกสภาพอากาศนะครับออกไปถ่าย outdoor ทั้งวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแดดเปรี้ยงๆไม่ overheat เลยคือมันเป็น performance ที่เรามั่นใจได้ชัวร์ๆเลยนะว่า สภาพอากาศไหนก็ไม่ overheat ครับแล้วจะไลฟ์ สองถึงสาม ชั่วโมง ถ่ายวิดีโอแบบนั่งคุยกันยาวๆสัมภาษณ์แบบ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ไม่เจอ overheat เลยครับคือถ้าเกิดใครไม่เคยเจออาการ overheat อาจจะนึกไม่ออกนะครับคืออาการ overheat เนี่ยพอกล้องมัน heat แล้วเราต้องรอกล้องมันเย็นก่อนมันจึงทำงานได้แล้วบางทีมันไม่ได้เย็นมาจุดเริ่มต้นอ่ะมันเย็นมาแค่ครึ่งเดียวแต่ว่าทำงานเบรกแป๊บหนึ่งความร้อนมันก็ขึ้นไปถึงจุด overheat ใหม่มันก็ตัดใหม่ครับวันนั้นเราอาจจะไม่ได้งานหรืออาจจะต้องปิดกองเลยก็ได้นะคือมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าเกิดกล้องที่ถ่ายได้ สองถึงสาม ชั่วโมงมันตอบโจทย์ของใครหลายๆคน มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับก็เป็น trade-off ที่ผมคิดว่าคุ้มค่า <laughs> แต่ว่าเวลาแบกไปข้างนอกหรือต้องถือถ่ายเก้าโมงเช้าถึงแบบสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยมันก็มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าต้องการกล้องถึกๆหรือว่าตั้งถ่ายยาวๆนะครับด้วยสเปคไฟล์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะแม้ว่าจะไม่มีพวก High Frame Rate ให้ใช้แต่ในราคานี้ถ่ายได้ยาวขนาดนี้นะผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มค่าครับแต่อย่างที่บอกครับเวลาถือข้างนอกมันหนักจริงๆแล้วก็ในเมื่อคุยกันมาสองข้อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสำหรับพงเนี่ยมันอาจจะใช้คำพูดที่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ถึงเป็นข้อเสียมันอาจจะเป็นข้อที่แค่เราเอามาพิจารณานะซึ่งอันนี้มันแล้วแต่คนเนาะใครจะมองเป็นข้อเสียก็ได้ใครจะมองเป็นข้อที่จะเอามาพิจารณาก็ได้ครับคือพงบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่พงเล่าเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆนะครับแต่ว่าที่พงอยากเอามาแชร์เนี่ยก็หลายๆคนน่าจะได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองนะแล้วทำไมพงถึงบอกว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียของใครบางคนนะครับอย่างเช่นน้ำหนักกล้องมันอาจจะหนักครับแต่บางคนตั้งบนขาตั้งตั้งบนไตรพอดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ปัญหานึกออกไหมเพราะฉะนั้นไอสิ่งที่พงพูดอะมันอาจจะเป็นปัญหาของใครแค่บางคนเท่านั้นแต่ว่าพอดีเนี่ยพงเนี่ยเป็นคนที่ทำงานโอเคถ่ายอยู่ในห้องตั้งบนขาตั้งออกไปข้างนอกใช้ handheld นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆสถานการณ์นะอะอย่างตั้งถ่ายคอนเทนต์ถ่ายแค่สี่สิบนาทีแต่ว่าออกไปถ่ายข้างนอกถ่าย long form สองชั่วโมงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นพงจะเจอการใช้งานที่หลากหลายผมก็เลยคิดว่าโอเคพงอาจจะเป็นตัวแทนของคนหลายๆคนเก็บรวบรวมปัญหาในการใช้งานหลายๆอย่างแล้วเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะอันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะว่าสิ่งที่พงเล่าเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาของใครบางคน หรือถ้าเป็นปัญหามันอาจจะมีทางแก้นะครับ เพราะฉะนั้นทำใจให้แบบว่าเย็นๆโล่งๆไม่ต้องดราม่าไม่ต้องตีกันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในหัวข้อที่สามได้เลย มาถึงหัวข้อที่สามกันบ้างครับ อาจจะเป็นปัญหาของคนส่วนน้อยนะ แต่ว่าลองฟังผมก่อนครับ คือแน่นอนครับกล้องตัวนี้ชาร์จด้วย ยู เอส บี-C ได้ในระบบ Power Delivery นะครับ ชาร์จไฟได้แรงพอขนาดที่ปิดกล้องก็ชาร์จแบตได้ เปิดกล้องถ่ายไปแล้วเราเสียบไฟเข้าไปเนี่ยแบตเตอรี่มันก็เพิ่มนะ แต่มันอาจจะเพิ่มช้าหน่อยนะครับ แปลว่าถ้าเราจ่ายไฟเข้าไปแรงพอตอนถ่ายไปชาร์จแบตไปด้วยได้ เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้ไม่มีวันแบตหมดนะครับ ถ้าเกิดเรามีแหล่งจ่ายไฟ Power Delivery ที่แรงพอ ซึ่งใช้ไม่ได้แรงมากครับ ประมาณ สิบห้า วัตต์เนี่ย น้อยกว่า สิบห้า วัตต์อีก มันก็ถ่ายไปชาร์จไปได้แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาก็คือตัวระบบที่ต่อ ยู เอส บี-C แล้วใช้เป็นเว็บแคมนะครับ แน่นอนว่าอย่างแรกนะครับ ปัญหาอย่างแรกคือเราต้องลงซอฟต์แวร์เอง มันไม่ใช่ว่าเสียบปุ๊บแล้วใช้ได้เลย ซึ่งปัญหานี้เกิดขึ้นกับคนที่ใช้ iPad คือ iPad ตอนนี้มันรองรับการเสียบ ยู เอส บี-C แล้วใช้เป็นเว็บแคมจากกล้องนอกได้เลย แต่ว่าตัวนี้มันต้องลงซอฟต์แวร์แล้ว มันยังใช้กับ iPad ไม่ได้ครับ โอเค แต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่ที่ใช้กล้องรุ่นนี้แน่นอนครับ แต่มันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งคือไอ้ซอฟต์แวร์ที่บอกเนี่ยมันยังเป็นเวอร์ชัน beta ซึ่งไม่ใช่ปัญหาครับ ตอนแรกผมก็ใช้ได้ดี แต่ตอนนี้ตัว macOS มันออกเวอร์ชันใหม่ <laughs> แล้วซอฟต์แวร์มันไม่ได้อัปเดตตามมา มันทำให้คนที่ใช้ macOS ไม่สามารถดึงภาพผ่าน ยู เอส บี-C เข้ามาที่ตัว Mac ได้ครับ ก็เป็นปัญหาที่ผมคิดว่าระยะเวลาการใช้งานที่ผมได้ใช้ฟีเจอร์นี้มันสั้นไปหน่อยนะครับ ก็ต้องรออัปเดตเพื่อให้มันได้ใช้เต็มๆ แต่ว่าฝั่ง Windows เนี่ยไม่มีปัญหานะ ยังใช้ได้ปกตินะครับ ซึ่งอันนี้ผมแอบจะรู้สึกว่าแอบเสียดายอะนะ แล้วก็คนที่ใช้ macOS ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเจอเหมือนพงไหม แต่ว่าของพงเนี่ยมี Mac สองเครื่อง มันก็ใช้ไม่ได้ทั้งสองเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าฟีเจอร์นี้มันใช้ไม่ได้ และพงก็ยังไม่มีทางแก้บน macOS ทางแก้ก็คือ <laughs> ต้องไปหา Windows มานะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ Windows อยู่แล้วก็จะไม่เจอปัญหานี้ครับส่วนในหัวข้อที่สี่นะก็คือตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แม้ว่าจะมาเป็นไซส์ใหญ่ถูกใจพงละ แต่ว่าพอใช้งานจริงมันแอบมีแบบจุดเล็กๆกันนะ คือแม้ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้มองว่ามันจะต้องมีก็ได้ แต่ถ้ามันมีให้เราเลือกมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือเวลาที่เราต่อมอนิเตอร์แยกออกไป ตัว info พวกค่า setting กล้องต่างๆอ่ะ มันไม่ตามไปด้วยครับ แปลว่า ถ้าเกิดเราอยากจะดูมอนิเตอร์แล้วดูค่าเซตกล้องบนจอเนี่ย มันดูไม่ได้เราต้องไปดูที่ตัวจอของหลังกล้องครับ คือรุ่นเก่ามันมีอะนะ แล้วมันเลือกเปิดปิดได้ ผมก็อยากจะให้มันเลือกเปิดปิดได้ด้วยนะครับ แต่ก็นั่นแหละมันยังไม่มีนะ ก็อันนี้ก็ต้องทำใจไปครับ แต่ว่า ปัญหาที่ใหญ่กว่าก็คือ latency มันค่อนข้างเยอะครับ หรือว่ามันมีความหน่วงเนี่ยแหละนะ คือพงเนี่ยไม่ได้เจอปัญหานี้ เพราะว่าเวลาพงต่อจอมอนิเตอร์พงใช้แค่เช็ค compose นะครับว่าโอเคเฟรมสวยหรือยัง มีอะไรติดเข้ามาในเฟรมไหมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าบางคนที่เขาต้องแบบเอาไป rack focus ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะ rack ได้ไม่ทันมือเขาอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันก็อาจจะเป็นปัญหาของคนบางคนที่ต้องเอาไปติดพวก follow focus อะแล้วก็ rack focus ไปด้วย move กล้องไปด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่พอดีว่างานแบบนั้นของพงมันมันไม่มีเลยนะ พงใช้ auto focus อย่างเดียว เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้ก็นั่นแหละครับ เจอกันแค่บางคนนะ ก็อาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้ LiDAR แทนอะไรเงี้ยนะ ก็ไปหาทางแก้ด้วยการใช้เงินเพิ่มกันไปนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ในข้อที่ สี่ ที่แบบสั้นๆ ไวๆนะพงอาจจะไม่ได้อินกับข้อ สี่ มากนะครับ ดูมาจนถึงตรงกลางคลิปกันแล้วนะครับพงรบกวนเวลาเพื่อนๆนิดเดียวครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้หน่อยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนึกถึงอุปกรณ์ถ่ายภาพ นึกถึงอุปกรณ์ถ่ายวิดีโอ ลองนึกถึงพวกเราดูนะครับ Zoom Camera ครับ ยังไงตอนนี้เราไปดูคอนเทนต์กันต่อได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนข้อที่ ห้า อันนี้ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยที่ไม่ได้ใช้กล้องแบบเยอะมากๆ อาจจะคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้กล้องเยอะมากๆซนเก่งๆ ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ครับ ก็คือเรื่องของเมนูที่มันซับซ้อนแล้วมันก็ยิบยิบย่อยๆจัดๆนะ คือจริงๆมันเป็นข้อดีแหละ แปลว่ามันสามารถเข้าไปเซตค่าได้แบบละเอียดในแทบจะทุกจุดเลยนะ แต่ว่ามันก็ตามมาตรงที่เราจำไม่ค่อยได้ครับว่าเมนูไหนมันอยู่หน้าไหนมันซ้อนไปตรงไหนอะไรเงี้ย คือมันละเอียดจนแบบถ้าเกิดว่าค่าไหนที่เราแทบจะไม่ได้ตั้งหรือว่าไปเปลี่ยนเลยในหนึ่งปีเนี่ยหรือในหนึ่งปีอาจจะเปลี่ยนแค่สองครั้งอะไรเงี้ย คือถ้าต้องมาเปลี่ยนใหม่อีกครั้งเราจะจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ มันก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเล็กๆนะ ตรงเนี้ยจริงๆ Panasonic เขามีทางแก้ให้ครับ ก็คือเขามีตัว Custom Menu นะที่เราเลือกได้ว่าเฮ้ยเมนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะเอาอะไรมาไว้ตรงไหนบ้าง เผื่ออันไหนที่เราต้องใช้บ่อยๆ หรืออันไหนที่เราแบบนานๆใช้ที แล้วจำไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอามาใส่มาเรียงๆเอาเองนะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยก็สะดวกเนาะไม่ต้องไปนั่งหมุนๆหาๆเยอะๆว่าเฮ้ยมันอยู่หน้าไหน เพราะว่าเมนูมันมียาวมากๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้พอเราตั้งเมนูเสร็จเนี่ยหรือว่าตอนที่เข้าไปตั้งเนี่ยเราก็จะพบว่ามันไม่ได้มีทุกเมนูนะครับ คือเมนูหลักๆมี แต่ถ้าเกิดเป็นเมนูที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมาก หรือไม่ได้สำคัญมากเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีให้เราเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันอาจจะแก้ปัญหาได้สำหรับบางคน ก็เนี่ยแหละเป็นข้อห้านะครับที่ผมคิดว่าอ่ะอยากจะชวนเพื่อนๆคุยกัน แต่ว่าผมมีแถมอีกนิดนึงครับ คือ พอมันเป็นกล้องที่มีการตั้งค่าได้ยิบย่อยมากๆนะครับ ยิบย่อยแบบเยอะจัดๆ แล้วมันก็อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีกล้องหนึ่งรุ่นเนี่ยสองตัวหรือสามตัวนะครับ มันก็กลายเป็นปัญหาว่าเวลาเราซื้อกล้องมาใหม่เนี่ยเราจะเซตค่ากล้องตัวที่สองหรือตัวที่สามตัวที่สี่ยังไงให้มันเหมือนกล้องตัวแรกในทุกๆอย่าง เวลาเราหยิบกล้องมาใช้เราจะได้เจอ setting เดิม เจอการตั้งค่าเหมือนเดิมถ่ายได้เหมือนเดิม ไม่มีโอกาสผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวจากตัวกล้อง ความผิดพลาดอยู่ที่ตัวเราล้วนๆแล้วครับทีนี้ คือเนี่ยพงก็เนี่ยแหละกล้องตัวที่สองที่พงซื้อมาพงก็ยังไม่ได้หาฟีเจอร์นี้ครับแต่ว่าพอกล้องตัวที่สามมันเริ่มขี้เกียจทำแล้วมันทำไม่ไหว เราก็เลยไปหา shortcut หาอะไรทุกอย่างจนไปเจอว่ามันมีวิธีการ export setting ของกล้องตัวแรกอะไปกล้องตัวที่สองได้ คือมันมีประโยชน์มากสำหรับเวลาที่เราซื้อกล้องมาใหม่มีกล้องหลายๆตัวหรือว่าบางทีมีคนยืมกล้องเราไปเนาะเราแค่ export setting นี้เข้าไปปุ๊บประมาณ สามสี่ วิเสร็จแล้วเราได้กล้องที่มี setting เหมือนเดิมนะครับแล้วถ้าเกิดซื้อกล้องใหม่มาหรือได้กล้องคืนมาจากคนอื่นเราก็ทำแบบนี้เราก็ได้กล้องที่มีการ setting เหมือนเหมือนเดิมเหมือนที่เราต้องการใช้ในตลอดเวลานะครับเป็นอันนึงที่ผมคิดว่าเฮ้ยมัน มันคือสิ่งที่ตอนแรกเราไม่คิดเนี่ยว่ามันจะเจอปัญหาแต่ว่าพอเจอแล้วเนี่ย เฮ้ย Panasonic มีทางแก้ให้เขาคิดมาเผื่อเราเรียบร้อยเลยครับกลายเป็นว่าการทำงานกับกล้องตัวนี้ของผม happy มากนะครับแล้วโดยรวมผมก็คิดว่ากล้องตัวนี้มันค่อนข้างคุ้มค่านะในราคาไม่เกิน หนึ่งแสน อ่ะถ้าพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ต้องการกล้องที่มีน้ำหนักเบามากๆหรือว่า ไม่ได้ต้องการกล้องที่ถ่ายแบบ High Frame Rate ได้แบบหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ใน โฟร์ เค อะไรเงี้ยผมว่ากล้องตัวนี้ตอบโจทย์แทบจะทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงราคามันเบามากๆด้วยแล้วก็มีราคาที่แข็งด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยระบบกันสั่นขอพูดอีกนิดนึงสำหรับคนที่แบบยังกังขาระบบกันสั่นของ Panasonic อยู่คือพงคงจะไม่บอกทุกคนครับว่าระบบ Auto Focus มันชนะแบรนด์อื่นไปเรียบร้อยแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้ดีแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานได้แบบเชื่อใจได้ฟุตกลับมาทำงานแบบสบายๆนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับฟุตที่ทุกคนเห็นอยู่ช่วงเนี้ยนะครับผมก็ใช้ handheld แล้วก็ใช้ auto focus ในการถ่ายทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะว่าโอเคมันเป็นกล้องที่มี auto focus ที่เชื่อใจได้แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบดูลักษณะการจับโฟกัสของมันหน่อยว่ามันทำงานในแบบไหนเวลาเรา move กล้องเวลาเราแบบเล็งโฟกัสอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้รู้ไงว่าโอเคเล็งไปแบบนี้โอกาสได้ภาพมันมีสูงมากอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกล้องมานิดนึงเราก็จะได้ฟุตอย่างที่ต้องการนะครับคือผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเก่งนะแต่ว่าแน่นอนละมันเป็นประสบการณ์ที่ผมสามารถเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้ครับแล้วถ้าเกิดใครคิดว่ากล้องตัวนี้มันอาจจะอยู่นอกสายตาลองหาสัมผัสดูครับผมคิดว่ามันเป็นกล้องที่คุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งนะ ชื่อหัวข้ออาจจะ clickbait นิดนึงแต่ผมยืนยันครับว่าทำด้วยความจริงใจนะแล้วอยากชวนทุกคนมาคุยกันว่าบางทีข้อเสียของกล้องบางตัวเนี่ยนะพอเราใช้ไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอวิธีแก้หรือบางอย่างก็แก้ไม่ได้แต่ ถ้าเราไม่ได้ใช้มันหรืออาจจะใช้มันไม่ถึงขีดจำกัดเนี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียที่เป็นปัญหาหลักเนาะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์นี้ฝากไว้แค่นี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืม subscribe พงด้วยนะในช่อง ZoomCamera ครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามพงช่องทางอื่นแน่นอนครับ Super Tomo รีวิว gadget ต่างๆนะครับแล้วก็ Live Shift เกี่ยวกับ Bitcoin ยังไงไปตามพงกันได้ครับยังไงวิดีโอนี้สวัสดีครับ